เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะข้อต่อไปนะผมข้อสี่ใหญ่ครับผมขึ้นข้อสี่ใหญ่แล้วเนาะอ่ะอ่านโจทย์กันก่อนนะครับผมข้อสี่ใหญ่เขาบอกว่าอะไร เขาบอกจงเขียนจำนวน ต่อไปนี้ใช่ไหมครับให้อยู่ในรูปอย่างง่ายถูกป่ะอ่ะ มีคำถามอยู่แค่นี้เองครับน้องสังเกตนะเขาไม่ได้มีเงื่อนไขหรือเพิ่มเติมถูกป่ะไม่ได้บอกว่าเอ้ยต้องจัดให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะต้องอะไรว่าไปถูกไหมผมไม่ได้มีเงื่อนไขหรือเพิ่มเติมไม่ถูกป่ะมีแต่แค่บอกว่าให้เราจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นในข้อนี้มีความพิเศษครับน้องคือเราจะเขียนตอบเองก็ได้ถูกปะขอให้แค่อยู่ในรูปอย่างง่ายแค่นั้นเองโอเคไหมอ่ะ ซึ่งเป็นไงครับน้องถ้าน้องลองสแกนดูคร่าวๆเนี่ยทั้งแปดข้อแปดข้อย่อยเนี่ยครับน้องความจริงมีสิบอีกสี่ข้อย่อยนะครับแต่ขออนุญาตตัดมาแปดข้อย่อยนี้ก่อนแล้วกันแปดข้อเนี่ยครับน้องน้องสังเกตดูดีๆมีความผิดปกติมีความพิเศษอะไรไหม น้องสังเกตเห็นไหมว่าเลขชี้กำลังเขาติดเป็นเศษส่วนถูกป่ะติดเป็นเศษส่วนทั้งนั้นเลยถูกป่ะแทบทุกข้อเลยถูกไหมครับผมอ่ะ เห็นไหมครับเลขชี้กำลังติดเป็นเศษส่วนหมดเลยซึ่งในเรื่องของเลขยกกำลังที่เขาเป็นเศษส่วนอยู่ในหัวข้อที่สามที่เราเรียนกันถูกไหมผมเรื่องของเลขยกกำลังที่เลขชี้เป็นจำนวนตรรกยะหรือจำนวนตรรกยะคืออะไรนะคือจำนวนที่เขียนเป็น เศษส่วนได้นั่นเองถูกป่ะอ้าวเพราะนั้นเนี่ยมันเริ่มเข้ามาหัวข้อที่สามของเราแล้วครับผมเมื่อกี้เราจบข้อสามใหญ่ถูกป่ะข้อสามใหญ่ของเราเมื่อกี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของรากที่ n ถูกไหมผมอ่ะอันนี้เริ่มเข้ามาหัวข้อที่สามและเรื่องของเลขชี้กับเลขยกกำลังที่เลขชี้เป็นจำนวนตรรกยะนั่นเองครับผมโอเคนะอ่ะ ซึ่งพอจำหลักการคร่าวๆได้ไหมเราบอกว่าถ้าสมมติเราเจอเลขชี้กำลังที่เป็นเศษส่วนถูกไหมผมเรามักจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ square root ถูกไหมครับเพื่อเราจะได้จัดรูปแล้วก็มองภาพออกมาได้ง่ายขึ้นถูกปะอ่าจำหลักการนี้ดีนะครับผมเพราะใช้ค่อนข้างเยอะเลยในหัวข้อนี้ถูกไหมอ่ะเพราะงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับน้องลองไปดูข้อย่อยแรกของเราก่อนข้อย่อยแรกถูกปะข้อย่อยแรกเขาถามว่าอะไรเขาถามว่าข้อหนึ่งครับผมเขาถามว่า ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด เนี่ยทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามถูกไหมผมจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายให้เราซิว่าตอบเป็นเท่าไหร่ถูกไหมผมน้องบางคนบอกเป็นไงครับเขามีเงื่อนไขอะไรถูกป่ะอ่ะงั้นผมตอบค่าตามโจทย์เลย ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามเลยไม่ได้ครับน้องคือถึงคือถึงแม้เขาไม่ได้เงื่อนไขมาเขาคงไม่ให้น้องตอบอย่างนี้ถูกไหมอันนี้น้องน้องตลกแล้วถูกป่ะอ่ะไม่ได้ถูกป่ะเพราะนั้นเราต้องมาจัดให้เขานิดนึงถูกป่ะอ่ะแน่นอนเราเห็นเลขยกกำลังเป็นเศษส่วนถูกป่ะยกกำลังสองส่วนสามถูกไหมผมเราควรทำอะไรดีนะ เราควรเปลี่ยนให้กลายเป็น square root ถูกไหมผมเปลี่ยนให้กลายเป็น square root ถูกป่ะก็อ่ะ จำสูตรได้ไหมเอ่ยที่เราบอกว่าถ้าสมมติเราเจอ a กำลัง m ส่วน n นะสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือเราต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นอะไรก่อน เปลี่ยน a กำลัง m ส่วน n ให้กลายเป็น a กำลัง หนึ่งส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง m ถูกไหมครับผม อ่ะเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวนี้ก่อนถูกป่ะแล้วทำไงต่อเราก็จะเปลี่ยน a กำลังหนึ่งส่วน n นี้ให้กลายเป็น root ที่ n ถูกไหมครับผม ของ a ถูกป่ะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง m ถูกไหมครับผม โอเคป่ะใช้สูตรนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนเลขชี้กำลังที่เป็นเศษส่วนให้กลายเป็น square root ถูกไหมครับผมอ่ะงั้นพี่ก็จัดการเปลี่ยนนะครับน้องพี่จัดการเปลี่ยนตัวโจทย์ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามให้กลายเป็น square root ถูกป่ะอ่ะพี่ก็จัดการเปลี่ยนทำน้องเปลี่ยนให้กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ สองเจ็ด ยกกำลังหนึ่งส่วนสามแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง สองนะครับผมอ่ะโอเคมาเป็นแบบนี้แล้วไงต่อดีแล้วก็เปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ยกกำลังหนึ่งส่วนสามให้กลายเป็น รูทที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ถูกไหมครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมอ่ะซึ่งพอเป็นแบบนี้ครับอ่ะ พี่บอกงี้พี่ขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงครับน้องเปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด เนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วนเพื่อที่ว่าเราจะมองภาพออกมายิ่งได้ง่ายขึ้นครับน้องเพราะการที่เราติดเป็นทศนิยมเนี่ยบางคนอาจจะน้องบางคนอาจจะมองยากครับน้องแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเนี่ยจะมองภาพออกมาได้ง่ายขึ้นครับน้องคือเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ให้กลายเป็นเศษส่วนนะอ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่าอะไร กลายเป็นรูทที่สามของยี่สิบเจ็ดถูกปะส่วนส่วนด้วยอะไรครับน้องส่วนด้วย หนึ่งพัน ถูกปะเพราะ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับน้องทศนิยมสามตำแหน่งถูกปะก็ต้องส่วน หนึ่งพัน แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองเหมือนเดิมถูกไหมครับผมอ่ะ โอเคได้มาตามนี้ถูกไหมครับผมซึ่งยี่สิบเจ็ดกับ หนึ่งพัน เนี่ยพี่ขออนุญาตเปลี่ยนแบบนี้น้องพี่ขออนุญาตเปลี่ยนแบบนี้ พี่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นรูทที่สามของยี่สิบเจ็ดพี่บอกไม่เอาแล้วพี่ขอเปลี่ยนเป็นสามกำลังสาม หนึ่งพัน พี่ก็บอกพี่ไม่เอาแล้วพี่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสิบกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ถามว่าทำไมพี่เปลี่ยนแบบนี้เพราะพี่เห็นรากที่สามไหมครับเพราะฉะนั้นพี่น่าจะต้องพยายามแปลงข้างในรูทเนี่ยให้กลายเป็นยกกำลังสามถูกป่ะเพื่อที่จะไปไหนเพื่อจะได้ถอดรูทออกมาได้ถูกไหมผมเพราะนั้นเนี่ยพี่มีแนวโน้มคิดว่าเอ้ยมันน่าต้องเปลี่ยน เป็นแบบนี้แหละเป็นกลายเป็นสามกำลังสามแล้วก็ส่วนด้วยสิบกำลังสามนั่นเองโอเคป่ะซึ่งแม่โอ้โห สามกำลังสามส่วนสิบกำลังสามถอดรูทออกมาได้เลยถูกป่ะถอดรูทมาได้เป็นอะไรครับผม ถอดรูทมาได้เป็น สามส่วน สิบถูกป่ะอย่าลืมทั้งหมดมีกำลังสองถูกป่ะก็ติดไว้กำลังสองตรงนี้ถูกไหมผมเห็นป่ะการที่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเนี่ยมันจะทำให้เรามองภาพมาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมน้องเห็นป่ะพอเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเปลี่ยนเป็นยี่สิบเจ็ดยกกำลัง ยี่สิบเจ็ดส่วน หนึ่งพัน ถูกป่ะคราวนี้เรามองต่ออีกเฮ้ยยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสามนี่ หนึ่งพัน คือ สิบกำลังสามนี่โอ้โหเป็นไงครับน้องมองเป็นสามกำลังสามส่วนสิบกำลังสามถอดรูทออกมาได้อีกถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมองเป็นเศษส่วนภาพจะยิ่งมองออกมาได้ง่ายขึ้นครับน้องโอเคป่ะ โอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเจอทศนิยมบางทีถ้าเรามองไม่ออกแนะนำอีกเทคนิคนึงนะครับผมเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษส่วนเราก็จะมองภาพออกได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคเนาะเราได้มาเป็นสามส่วนสิบทั้งหมดยกกำลังสองนะครับผมซึ่งน้องบางคนเนี่ยจะตอบเป็นแบบนี้เลยก็ได้ผมตอบเป็นสามส่วนสิบทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เพราะอย่างที่บอกโจทย์เขาไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรบอกเพิ่มเติมถูกป่ะเขาแค่บอกว่าจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายแค่นั้นเองถูกป่ะเขาไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นน้องจะตอบเป็น สามส่วนสิบทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เหมือนกันหรือน้องบางคนบอกพี่ผมขออนุญาตกระจายอีกนิดนึงแล้วกันกระจายจัดให้เขานิดนึงก็ได้เหมือนกันทำน้องอ่ะกระจายก็ใช้สูตรที่ว่าถ้าสมมติเราเจอ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง c ถูกป่ะแล้วก็กระจายเลขชี้กำลังเข้ามาถูกไหมครับเราสามารถกระจายเลขชี้กำลังในกรณีคูณกับหารได้ถูกป่ะในกรณีเป็นหารถูกป่ะพี่ก็จะเอาเป็น a กำลัง c ส่วน b กำลัง c ถูกไหมครับได้มาเป็นก้อนนี้ถูกป่ะ อ่ะงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสามส่วนสิบทั้งหมดยกกำลังสองพี่อ่ะพี่ได้มาเป็น ได้มาเป็นสามกำลังสอง ส่วนสิบกำลัง สองถูกไหมครับผมซึ่งเป็นไงคิดตัวเลขออกได้ออกมาเป็นสามกำลังสองคือเก้าถูกไหมครับผมส่วนด้วยสิบกำลังสอง สิบกำลังสองคือหนึ่งร้อยนะครับ ตอบเป็นเก้าส่วนหนึ่งร้อยก็ได้เหมือนกันครับผม โอเคไหม เพราะเขาไม่ได้ fix ถูกไหมครับว่าต้องตอบเป็นอยู่ในรูปของเลขยกกำลังถูกป่ะอ่ะเราตอบเป็นเก้าส่วนหนึ่งร้อยก็ได้เราตอบเป็นสามส่วนสิบทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้ หรือน้องหรือน้องบางคนอ่ะอาจจะบอกเอ้ยพี่ผมตอบเป็นนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็ได้เหมือนกันนะครับน้องเพราะโจทย์เขาไม่ได้ fix ตายตัวถูกป่ะว่าเราต้องตอบอะไรได้เหมือนกันเลยอยากตอบไปได้เลยครับตามความสะดวกตามความสนใจของเราเลย โอเค ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเป็นไงสังเกตดูนะผมวิธีการทำ step ในการทำโจทย์ข้อนี้เป็นไง หลักๆมีอยู่ขั้นตอนเดียวเลยถูกป่ะน้องแค่เปลี่ยนเลขยกกำลังที่เป็นเศษส่วนให้กลายเป็น square root แค่นั้นเลยถูกป่ะอ่ะแต่อาจจะมีการดัดแปลงนิดนึงตรงเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนถูกไหมผมมีขั้นตอนนี้เข้ามาเพิ่มเติมถูกป่ะเพื่อให้เรามองตัวเลขได้ง่ายขึ้นแต่หลักคือเราต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ square root ถูกป่ะพอเปลี่ยนเป็น square root ปุ๊บอ่ะเราบอกว่าทศนิยมมองยากถูกป่ะมองยากแล้วเปลี่ยนเป็นเศษส่วนถูกป่ะเปลี่ยนให้กลายเป็น root ที่สามของยี่สิบเจ็ดส่วน หนึ่งพัน ทั้งหมดยกกำลัง สองถูกไหมผมเปลี่ยนให้เป็นกลายเป็นก้อนนี้ถูกป่ะซึ่งยี่สิบเจ็ดกับ หนึ่งพัน แล้วก็สังเกตอ๋อยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสาม หนึ่งพัน ของเราคือสิบกำลังสามถูกป่ะแล้วก็จากการเปลี่ยนครับน้องเปลี่ยนให้อยู่รูปของกำลังสามถูกป่ะพอเปลี่ยนเป็นกำลังสามอยู่ข้างใน root สามเนี่ยถอด root ออกมาได้ถูกป่ะถอด root มาได้ปุ๊บเป็นไง ได้คำตอบมาเป็นสามส่วนสิบทั้งหมดยกกำลังสองถูกป่ะซึ่งจะตอบเลยก็ได้เดี๋ยวน้องบางคนอาจจะกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปก็ได้ตอบเป็นเก้าส่วนหนึ่งร้อยก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคไหม โอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อข้อที่สองกันนะครับผมข้อที่สอง อ่ะ ข้อที่สองโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับผมข้อที่สองโจทย์เขาบอกว่า เก้าส่วนสิบหกถูกไหมครับทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองถูกไหมจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายให้หน่อยซิว่าได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับผมอ่ะเหมือนเดิมเลยถูกว่าเหมือนกับข้อที่หนึ่งเลยถูกไหมผม step แรกที่เราต้องทำคืออะไรนะ เราจะต้องเปลี่ยนเลขชี้กำลังที่เป็นเศษส่วนให้อยู่รูปของ square root ก่อนถูกไหมผมก็คืออ่ะ ถ้าสมมุติเราเจอ a กำลัง m ส่วน n ถูกป่ะสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนให้กลายเป็น a กำลังหนึ่งส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง m ถูกไหมผมแล้วก็เปลี่ยน a กำลังหนึ่งส่วน n ให้กลายเป็น root ที่ n ของ a ถูกไหมผมทั้งหมดยกกำลัง m ถูกป่ะ โอเคผมได้มาเป็นก้อนนี้ถูกป่ะแล้วไงต่อดีเราก็มาประยุกต์กับโจทย์ของเราถูกป่ะเก้าส่วนสิบหกทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองถูกป่ะพี่ก็เปลี่ยนเลยตาม step ที่เราเขียนไว้ตรงนี้ถูกป่ะพี่จะเอามาเป็นอะไร พี่จะเอามาเป็นเท่ากับเก้าส่วนสิบหก ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่งส่วนสองแล้วค่อยยกกำลัง สามอีกทีหนึ่งถูกไหมครับผมอ่ะ แล้วค่อยยกกำลังสามอีกทีนึงถูกป่ะเพื่ออะไรเพื่อเราจะเปลี่ยนเก้าส่วนสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสองนี่ให้กลายเป็น ให้กลายเป็นรูทที่สองถูกไหมครับรูทที่สอง ของเก้าส่วนสิบหก ทั้งหมดยกกำลัง สามถูกไหมครับผมอ่ะ ซึ่งเป็นไงรูทเก้าส่วนสิบหกโอ้โห น้องครับถ้าถ้าหมูพี่เปลี่ยนเก้าให้กลายเป็น สามกำลัง สองถูกป่ะส่วนด้วยสิบหกสมมติสิบหกพี่เปลี่ยนให้กลายเป็นสี่กำลัง สองถูกไหมผมอ่ะ แล้วก็ทั้งหมดกำลังสามเลยถูกป่ะโอ้โหเป็นไงครับน้อง ถอดรูทออกมาได้เลยถูกป่ะเพราะว่าข้างในเป็นกำลังสองถูกป่ะเพราะนั้นสิ่งที่พี่จะได้พี่ได้มาเป็น สาม ส่วน สี่ถูกไหมผมทั้งหมดยกกำลัง สามนั่นเองครับผม โอเคไหม ได้มาเป็นก้อนนี้ถูกไหมผมซึ่งเราจะตอบค่านี้เลยก็ได้นะผมจะตอบเป็นค่านี้เลยก็ได้ตอบเป็นสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสามเลยก็ได้เหมือนกันหรือบางคนบอกเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยครับน้องบางคนบอกพี่ผมขอกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปหน่อยใช้คุณสมบัติที่ว่าถ้าสมมติเราเจอ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง c ถูกไหมผมเรากระจายเลขชี้กำลังออกมาได้เป็น a กำลังสี่ส่วน b กำลังสี่ถูกไหมผมซึ่งเป็นไงกระจายกำลังสามลงมากระจายกำลังสามลงมาถูกไหมได้มาเป็นสามกำลังสาม ส่วน สี่กำลังสามซึ่งคิดว่าเลขออกมาสามกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดถูกไหมผมสี่กำลังสามได้มาเป็น หกสิบสี่ถูกป่ะหกสิบสี่ตอบเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบสี่ก็ได้เหมือนกันครับน้องได้หมดเลยน้องจะตอบสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสามหรือตอบเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบสี่ก็ได้เหมือนกันครับผม โอเคไหม เพราะนั้น concept เป็นไงครับน้อง concept หลักการในการทำข้อสองข้อนี้คล้ายๆกับข้อหนึ่งเลยถูกป่ะเหมือนคล้ายๆกันเลยถูกป่ะแค่เปลี่ยนตัวเลขถูกไหมผมแน่นอนพอเราเห็นเลขชี้กำลังที่เป็นเศษส่วนอย่าลืมถูกป่ะเราต้องเปลี่ยนให้กลายเป็น square root ก่อนเสมอถูกไหมเปลี่ยนให้กลายเป็น square root ก่อนเพราะเราจะมองภาพมาได้ง่ายขึ้นถูกป่ะอย่างกรณีนี้ครับผมเก้าส่วนสิบหกทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองพี่ก็เปลี่ยนให้กลายเป็น square root เก้าส่วนสิบหกทั้งหมดยกกำลังสามถูกไหมครับผมอ่ะแล้วพี่ก็จะมองต่อพี่มองต่อว่าเก้ากับสิบหกเนี่ยเก้าเนี่ยคือสามกำลังสองถูกไหมผมสิบหกคือสี่กำลังสองถูกป่ะอ่ะพี่ก็เปลี่ยนตัวเลขผมได้มาเป็นก้อนนี้ซึ่งเป็นไงโอ้โห สามกำลังสองอยู่ข้างใน root สองเป็นไงก็ถอด root ออกมาได้เป็นสามถูกไหมผมสี่กำลังสองอยู่ข้างใน root ก็ถอด root ออกมาได้เป็น สี่ถูกไหมผมโอ้โหเพราะนั้นสบายแล้วครับน้องได้มาเป็นสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลัง สามถูกไหมผมได้มาเป็นก้อนนี้ที่วงกลมถูกไหมผมซึ่งน้องจะตอบเลยก็ได้ตอบเป็นสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสามเลยก็ได้ถูกไหมผมหรือน้องจะกระจายเลขชี้กำลังให้เขาถูกป่ะใช้คุณสมบัติการกระจายเลขชี้กำลังในกรณีที่หารกันถูกป่ะอ่ะก็ได้เหมือนกันตอบมาเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบสี่ก็ได้เหมือนกันครับผมโอเคไหม โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อข้อที่สามมาเลยนะครับผมสังเกตไหมแนวคล้ายๆกันเลยถูกป่ะข้อหนึ่งกับข้อสองโอเคไหม อ่ะโอเคมาดูข้อที่สามครับผมข้อที่สามโจทย์เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าสิบหกยกกำลัง ลบหนึ่งส่วนสี่ถูกไหมครับผมอ่ะเหมือนเดิมไปถูกป่ะว่าเป็นเลขกำลังเป็นเศษส่วนแต่อาจจะติดลบไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวครับน้องเดี๋ยวใจเย็นค่อยๆไปดูกันโอเคป่ะ เหมือนเดิมเลย concept เหมือนเดิมต่อให้น้องเจอเป็นเศษส่วนแบบติดบวกติดลบไม่ต้องสนใจครับน้อง พอเจอเป็นเศษส่วนยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็น square root เสมอถูกป่ะอ่ะงั้นพี่ก็จัดการเลยครับใช้คุณสมบัตินี้ a ถ้าสมมติเราเจอ a กำลัง m ส่วน n ถูกป่ะสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนให้กลายเป็น a กำลังหนึ่งส่วน n ก่อนถูกไหมผมแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง m ถูกไหมครับผม โอเคป่ะซึ่งเราก็เปลี่ยนต่อครับน้องเราเปลี่ยน a กำลังหนึ่งส่วน n ให้กลายเป็น root ที่ n ถูกไหมผมของ a ถูกป่ะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง m ถูกไหมครับผมได้มาเป็นก้อนนี้ถูกป่ะอ่ะงั้นพี่ก็จัดการเปลี่ยนตามโจทย์นะครับน้อง แต่คราวนี้เนี่ย ไม่ใช่เศษส่วนธรรมดาแล้วถูกไหมครับมีการติดลบถูกป่ะอ่ะแต่เราไม่ต้องกลัวครับผม เวลาที่น้องเจอเศษส่วนที่ติดลบอ่ะน้องพยายามเปลี่ยนตรงหนึ่งส่วน n เนี่ยครับทำไงก็ได้ให้หนึ่งส่วน n ตรงที่พี่วงตรงนี้กลายเป็นบวกก่อนแล้วตัวลบอะฮะน้องค่อยเอาไปกองไว้ที่ m โอเคป่ะพูดง่ายๆคือเอาลบไปกองไว้ข้างนอกวงเล็บสุดเลยโอเคป่ะมันจะง่ายขึ้นครับน้องอ่ะน้องสังเกตนะอย่างเช่นพี่มีสิบหกยกกำลังลบหนึ่งส่วนสี่ถูกไหมพี่ก็บอกเอางี้แล้วกันพี่ขออนุญาตเปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนเป็นสิบหกยกกำลัง หนึ่งส่วน สี่นะเพราะเขาบอกเพราะเราบอกว่าตรงหนึ่งส่วน n เราจะพยายามไม่ติดลบถูกป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเราเหลือลบหนึ่งไว้เราก็เหลือลบหนึ่งไว้ข้างนอกสุดครับน้องเหลือลบหนึ่งไว้ข้างนอกสุดโอเคป่ะเขียนเป็นในรูปแบบนี้เป็นสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสี่และทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งอีกทีครับผม โอเคป่ะ ซึ่งพอได้แบบนี้ครับน้องเหมือนเดิมถูกป่ะเหมือนเดิมกับขั้นตอนต่อไปถูกป่ะเราก็เปลี่ยนสิบหกกำลัง หนึ่งส่วนสี่ให้กลายเป็น รูทที่สี่ของ สิบหกถูกไหมครับผมอ่ะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่งเหมือนเดิมถูกไหมผมเอาลบออกไปข้างนอกสุดถูกป่ะอ่ะโอเค ซึ่งเป็นไงครับน้อง ค่ารูทที่สี่ของสิบหกก็คือออกมาเป็นเท่าไหร่เลยออกมาเป็น สองเลยถูกไหมครับผมออกมาเป็นสองเลยถูกป่ะอ่ะเพราะนั้นเนี่ยสองแล้วอย่าลืมว่าข้างนอกเรามีกำลังลบหนึ่งถูกป่ะแล้วก็เขียนสองกำลังลบหนึ่งครับผมเป็นคำตอบนั่นเองน้องจะตอบเป็นตัวนี้เลยก็ได้หรือบางคนบอกพี่เอางี้ดีกว่าผมไม่ค่อยชอบกำลังติดลบอ่ะผมขออนุญาตใช้สูตรที่ว่าถ้าสมมุติเราเจอ a กำลังลบ n ถูกไหมครับผมเราก็จะเปลี่ยนให้ได้กลายเป็น a กำลัง หนึ่งส่วน a กำลัง n ถูกไหมครับผมอ่ะโอเคเนาะใช้สูตรนี้เข้ามาช่วยก็ได้ถูกไหมผมเพราะฉะนั้นคำตอบที่น้องจะตอบได้อีกคำตอบหนึ่งเลยก็คือตอบเป็น หนึ่งส่วน สองนะครับผมโอเคไหมตกกำลังลงมาเป็นตัวส่วนถูกไหมผมอ่ะ โอเคนะครับผมอ่ะโอเคเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหน่อยคือถ้าสมมุติน้องน้องบางคนบอกพี่ทำไมผมต้องเอาลบเอาไว้ตรงไปไว้ตรงกองตรง m เอาไว้กองข้างนอกตรงนี้ครับทำไมต้องกองข้างนอกทำไมไม่เอามาไว้ตรง ตรงหนึ่งส่วน n ถูกไหมอ่ะน้องสังเกตดูนะถ้าสมมุติพี่เอาลบมาวางไว้ตรงหนึ่งส่วน n ถูกป่ะ สิบหกยกกำลังลบหนึ่งส่วนสี่โอ้โหเหมือนเดิมนะครับน้องมันค่อนข้างเหมือนเดิมถูกป่ะแล้วมันจะมองภาพออกมาได้ ค่อนข้างจะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยถูกป่ะเพราะถ้าน้องลบมากองไว้ตรงหนึ่งส่วน n เป็นไงโอ้โหเหมือนกระจกเป๊ะๆเลยถูกไหมแล้วมันดูงงครับน้องยกกำลังเศษส่วนด้วยและติดลบด้วยถูกป่ะมันมองค่อนข้างยากครับน้องพี่แนะนำเอาไว้ข้างนอกสุดเลยตัดปัญหาถูกไหมผมเอาไว้ข้างนอกสุดมองว่าเป็นสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งไปอีกทีหนึ่งถูกไหมครับจะมองภาพออกมาได้ ง่ายมากขึ้นครับน้องๆอ่ะ โอเคเนาะโอเคซึ่งข้อสามก็เป็นไงครับข้อสามคอนเซปต์สไตล์การทำโจทย์ก็ยังเหมือนกับข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับผมเป็นไงถ้าสมมติเราเจอเลขชี้กำลังถูกไหมเราแค่เปลี่ยนให้รูปให้อยู่ในรูปของ square root แค่นั้นเองถูกไหมผมอ่ะหลักการเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนให้รูปเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ square root ถูกไหมซึ่งเป็นไงพอเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ square root เป็นไงคำตอบออกเลยถูกไหมผมคำตอบออกเลยถูกไหมได้มาเป็นสองกำลังลบหนึ่งเลยถูกไหมจะตอบเลยก็ได้หรือจะเปลี่ยนกลายเป็นหนึ่งส่วนสองก็ได้เหมือนกันถูกไหมผมอ่าโอเค คอนเซ็ปต์เหมือนเดิมไหมถูกป่ะ โอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นผ่านกันมาสามข้อแรกครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปสรุปข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอีกรอบหนึ่งนะครับผมดูว่าเอ้ยมีความแตกต่างมีความเหมือนกันอย่างไรในสามข้อนี้นะครับผมอ่ะเริ่มจากข้อหนึ่งครับผมข้อหนึ่งโจทย์เขาบอกว่าอะไร ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามถูกไหมผมจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ว่าอะไรถูกไหมผมแน่นอนเราเจอเศษส่วนถูกป่ะยกกำลังเศษส่วนเราก็ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็น square root ก่อนถูกไหมผมเปลี่ยนให้กลายเป็น square root เพราะนั้นพอพี่เปลี่ยนปุ๊บพี่จะได้มาเป็นอะไร พี่ได้มาเป็น root ที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหมผมอ่าคราวนี้แหละบางทีอ่ะถ้าน้องบางคนอาจจะมองยากถูกป่ะเราก็แนะนำให้เปลี่ยนให้กลายเป็นเศษส่วนถูกไหมผมเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ให้กลายเป็นเศษส่วนถูกป่ะอ่ะเปลี่ยนให้กลายเป็นรูปนี้ครับผม root ที่สามของยี่สิบเจ็ดส่วน หนึ่งพัน ถูกป่ะทั้งหมดยกกำลังสองคราวนี้เราเปลี่ยนต่อเรามองยี่สิบเจ็ดให้กลายเป็นสามกำลังสามถูกป่ะมอง หนึ่งพัน ให้กลายเป็นสิบกำลังสามถูกไหมครับผมอ่ะพอมองแบบนี้ปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าสามกำลังสามกับสิบกำลังสามเป็นไงถอดรูทที่สามออกมาได้ถูกป่ะได้มาเป็น สามส่วนสิบถูกไหมอย่าลืมว่าข้างบนมียกกำลังสองแล้วก็ติดกำลังสองเดิมให้เขาด้วยถูกป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นน้องจะตอบเลยก็ได้ผมว่าตอบเป็นสามส่วนสิบทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เหมือนกันถูกป่ะหรือน้องจะตอบเป็นกระจายกำลังลงมาตอบเป็นเก้าส่วนหนึ่งร้อยก็ได้เหมือนกันถูกไหมเพราะโจทย์เขาไม่ได้มีเงื่อนไขบังคับถูกไหมผมอ่ะโอเคนี่คือ concept ของข้อที่หนึ่งถูกไหมผมอ่ะ โอเคเช่นเดียวกันครับน้องข้อที่สองเราถูกป่ะข้อที่สองเรา เก้าส่วนสิบหกทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองถูกป่ะแน่นอนหลักการคล้ายๆกันเลยถูกป่ะให้ข้อหนึ่งเลยถูกไหมเราเจอยกกำลังเศษส่วนเราเป็นไงเราก็เปลี่ยนให้กลายเป็น square root ซะถูกไหมครับผมอ่ะเราก็เปลี่ยนเก้าส่วนสิบหกยกกำลังสามส่วนสองให้กลายเป็น root ที่สองของ เก้าส่วนสิบหกทั้งหมดยกกำลังสามส่วนผมเปลี่ยนให้กลายเป็นก้อนนี้ถูกป่ะซึ่งพอเปลี่ยนมาเป็นไงเราก็เปลี่ยนเลขเก้าเปลี่ยนเลขสิบหกถูกป่ะให้กลายเป็นสามกำลังสองกับสี่กำลังสองตามลำดับถูกไหมครับผมอ่ะซึ่งพอเปลี่ยนปุ๊บเป็นไง สามกำลังสองกับสี่กำลังสองอยู่ในรูทที่สองโอ้โหถอดรูทออกมาได้แน่นอนถูกป่ะถอดรูทออกมาได้เป็นอะไรครับผมได้มาเป็นสามส่วนสี่ถูกไหมอ่ะแล้วก็อย่าลืมว่าแต่เดิมเขามีกำลังสามแล้วก็ติดกำลังสามให้เขาด้วยแต่เดิมถูกไหมจะตอบเป็นก้อนนี้ก็ได้ครับตอบเป็นสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสามก็ได้เหมือนกันหรือน้องบางคนจะกระจายกำลังสามเข้าไปถูกไหมกระจายเข้าไปในวงเล็บถูกไหมตอบเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบสี่ก็ได้เหมือนกันนะผมเลือกตอบได้เลยถูกไหมจะตอบแบบไหนก็ได้นะครับผม โอเคนี่คือข้อสองของเราถูกป่ะและข้อที่สามครับข้อสุดท้ายที่เราเพิ่งผ่านกันมาสดๆร้อนๆถูกป่ะอ่ะข้อที่สามเป็นไงนะหลักการเหมือนเดิมเลยถูกป่ะอ่ะไม่ต้องกลัวถูกไหมถึงแม้ว่าจะเจอเศษส่วนที่ติดลบก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็ดันลบออกไปข้างนอกสุดถูกป่ะอ่ะแต่หลักการยังเหมือนเดิมถ้าเจอเศษส่วนเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนให้เปลี่ยนให้กลายเป็น square root ถูกไหมผมเปลี่ยนให้กลายเป็น square root เพราะนั้นถ้าพี่เจอสิบหกกำลัง ลบหนึ่งส่วนสี่พี่จะเปลี่ยนออกมาได้เป็น รูทที่สี่ของสิบหก แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่งถูกไหมผมอ่ะเปลี่ยนมาเป็นก้อนนี้ถูกป่ะ โอเคไหมอ่ะซึ่งพอเปลี่ยนมาเป็นก้อนนี้ไงครับน้องรูทที่สี่ของสิบหกค่าออกมาเป็นสองถูกป่ะเพราะสองกำลังสี่ออกมาได้เป็นสิบหกถูกไหมผมเพราะนั้นรูทที่สี่ของสิบหกก็ค่าออกมาเป็นสองถูกไหมแต่อย่าลืมว่าเขามีกำลังลบหนึ่งตรงนี้ด้วยเราก็เติมลบหนึ่งให้เขาถูกไหมเติมกำลังลบหนึ่งให้เขาได้ออกมาเป็นสองกำลังลบหนึ่งผมจะตอบเลยก็ได้หรือว่าน้องบางคนจะตบกำลังลงมาข้างล่างถูกได้ลงมาก็ได้ถูกไหมผมเพราะว่าน้องบางคนอาจจะชินกับการตอบที่เป็นเลขยกกำลังที่เลขชี้เขาเป็นบวกก็ได้เหมือนกันมาตบเลขตบเลขยกกำลังลงมาใช่ไหมตอบเป็นหนึ่งส่วนสองก็ได้เหมือนกันน้องจะตอบเป็นสองกำลังลบหนึ่งก็ได้หรือตอบเป็นหนึ่งส่วนสองก็ได้เหมือนกันนะครับผม อ่าพอนั้นนี่ก็คือสามข้อแรกนะครับของข้อสี่ใหญ่ของเราถูกป่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อข้อที่ สี่ข้อห้าข้อหกข้อต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคไหมว่าเฮ้ยหลักการจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมมีอะไรแตกต่างจากสามข้อนี้ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อครับผมข้อที่สี่
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้นี่เกือบพลาดแล้วเชียว